คลิปนี้ครับ พาทุกคนมาติดตามบั้งไฟชิงเงินแสนที่สร้างปี คลิปนี้มาชมฟอร์มของแชมป์เงินแสนค่ายล่าสุดเทพไก่น้อย และชมฟอร์มของหนุ่มกทม.อาวเถียร
เทพไก่น้อยบ่ธรรมดา มาเปิดมันเป็นไง ช่างยางสู 36 ท่าน กับเทพไก่น้อย มีใครสนใจไหมครับ 80 สิทธิสนอยู่ครับ ท่านบ่สน มาคุยกันบ้าง
เทพไก่น้อยนะครับ นี่คือแชมป์นะ นี่คือแชมป์นะ แชมป์เก่า
มันจะมาถือปูแล้วนี่
แชมป์สองสนามแล้วนะครับ สำหรับเทพไก่น้อย เดี๋ยวมาเบิ่งในสนามนี้นะครับ มันๆ นะ เทพไก่น้อย
นี่ละเส้นที่สาม
เทพไก่น้อยนะครับ
กับดวงดีนะครับ ไก่น้อย ตกมายุคนี้ พ.ศ. นี้ เดือนนี้นี่เป็นหกที่ดวงดี ผิดกันกันหน่อยนะครับ ไอ้พลาดหัก
พี่เลี้ยงกำลังเงียต่อนะครับ แล้วก็สิต่อสายไฟนะครับ เทพไก่น้อย แชมป์สองสนามแล้วนะครับ
ตอนนี้
มันๆ นะ เทพไก่น้อย
มันหมอนเนาะ
เปิดหัวออกโลด
เทพไก่น้อยครับ 90% แล้วละในการติดตั้งบั้งไฟบนฐานนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันกับเทพไก่น้อย นี่คือแชมป์เงินแสน ค่ายล่าสุดนะครับ เทพไก่น้อยนะครับ แชมป์นะ อย่าลืมว่าแชมป์ล่าสุดนะ มันๆ นะ เทพไก่น้อย
50 400 เจ๊ของนะครับ เป็นผู้ดูแล อังแซ่
ขออนุญาตเนาะ
เทพไก่น้อย ตลาดหุ้นคึกคักมากครับสำหรับเทพไก่
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย
เอามาลุ้นกันครับ
ขอทีมงาน เทพไก่น้อย จงโชคดี
3 2 1 ไป
โอ้โห โอ้โห
ถึงเที่ยงที่ดี
ที่รีเลยโอ้ย เทพไก่น้อย
ตัวเลขสูง จะต้องตีเส้นขีดเส้นขึ้นในรูปลักษณ์แบบนี้
เอาลุ้นกันไปก่อนครับลุ้นกันไปก่อน
8993 อุบล
ลุ้นกับเทพไก่น้อย สุดยอดเนี่ย
เป็นแชมป์คือเก่า
กอดก้อนเมฆออกห่างๆครับ ให้แซมเงินแสนเขาลุ้นก่อน
ยกมือขึ้นได้กี่เลย
เอาละครับลุ้นกันไปกับเทพไก่น้อยนะครับ
เทพไก่น้อยยกมือขึ้นได้
สุดยอดมากๆการเดินทางจังหวัดแรกนะครับ ลุ้นกันไปก่อนลุ้นกันไปก่อน
มันจะแชมป์3สนามเลย
ผ่านไป
100ผ่านไป
300แน่นอน ดีบอลดีบอล
เอาละครับเบื้องหน้าที่ลุ้นเทพไก่น้อยครับลุ้นกันทั้งสนามแล้วครับ องศาตรงตรง 400ไม่แตะพื้น มาตรฐานมาก สี่สามลาบทั้งสนามครับนี่คือเทพไก่น้อยนะครับแชมป์ เงินแสนค่ายล่าสุดนะครับเทพไก่น้อยนะ
30ผ่านไป
30ผ่านไป
ไปเรื่อยรอดกู
เอาชัดเจนนะครับชัดเจน เดี๋ยวไป คำหัวใจไอ้ไก่ก่อน
ถ้ามันล้มขึ้นมาเศร้านี่ได้
โอ้หัวใจปกติปกติ400บ่แตะพื้นแน่นอนนะครับเทพไก่น้อย ซีเท่าไหร่หน่อยเนาะ
ถ้ามันล้มขึ้นมาเศร้านี่
แต่บ่หอดของอันนั้น
แม่นเพราะถ้ามันล้มขึ้นมาเศร้านี่มันสิไปไกลมันสิ
มันจะได้หลาย
แม่น
มันจะอุ้มเนาะไอ้เนาะ นี่นะครับชัดเจนนะครับนี่ลงมาอยู่นี่
บอกธรรมดา
400ผ่านไปนะครับนี่ครับ4ทอไดนะครับชัดเจนตลอดทางนะครับเทพไก่น้อยนะครับสุดยอดมากๆครับ
35แล้วกันเด้อนี่
รุ่นเวลาสุดท้ายครับกับเทพไก่น้อย
ตามลงมา 435
435นะครับ435สุดยอดครับเทพไก่น้อย หนุ่มกทม หนุ่มกทมครับกำลังนำบั้งไฟขึ้นฐานและก็ติดตั้งอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือหนุ่มกทมอาวเถียน
พอโอเคเลยมันพอ
กับทางช่าง
คนนี้นะครับพี่น้องสราชวงศ์ เห็นพอกันนะครับ อนาคตข้างหน้าต้องร่วมต้องติดตาม
เอาเดี๋ยวมานะ หมานนะ เมื่อยวะหมานคอยเลย
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการค้นหานะครับ การรอการดัก2 นาทีกับหาคะแนนแล้ว
ขึ้นสูงสูง
กทมครับหนุ่มกทม
ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขออนุญาตนะครับทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
ที่รี่เลยโอ้โห
กับการเดินทางถือว่าดีมากๆนะครับ
ขีดเส้นตีเส้นแบบ
เวลาพ่อแม่ทำ
เนียบเหลือเกิน พุ่นทะลุทะลวงกันไปพุ่น โอ้โหขึ้นดีแห้งว่างนี่
จำ
หนุ่มกทมอาวเถียนนะครับ โอ้ยคักของเขาพุ่นพุ่น สอดทะลุไปเลย โอ้ยพอเราตกใจหมด ว่าแต่นักต่อมาเอ้ยบ่แมนแต่แท้คอมันสูมันโจ
ก็เป็นไปที่ ตัวเลขสูงนะครับให้พี่น้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะ
นี่คือหนุ่มกทม
ยังไม่แบเบอร์ครับ
อาวเถียนนะครับ มาตรฐานมากๆครับในการเดินทางนะครับลุ้นกันไปก่อนนะครับ
หางดี
เอาละครับหนุ่มกทมนะครับมีความเบาแหละกับเบามากๆนะครับนะ ทีมงานก็ลุ้นกันอยู่นี่นะครับนี่คือหนุ่มกทมอาวเถียนนะ สุดยอดมากๆครับ
นี่เขาน้ำแดง
กินน้ำ500นะครับ
ลดลำดับลงมาเรื่อยๆครับ300กับ5คะแนนผ่านไป
เพื่อนกันเรียนด้วยกันเรียนด้วยกัน ห้องเดียวกัน ที่เท่ายังไงล่ะ
บอดมันเริ่มขยับมันบ่ไหลแล้ว
28ปีหนึ่งเลยกำลัง28
415 นะ
ดู เนื้อหนังหน่อย
ยังไม่มาถึงลม
เอาหลุดกันไปก่อนครับหลุดกันไปก่อน
เดี๋ยวมา
กับหนุ่มกทม
แต่ถ้าเป็นพ่อใหญ่เดี๋ยวพูดก็บายมากนะครับ
น่าจะสบายสบายนะครับหนุ่มกทม
ก็35นี่
อีพอกำนันเอากับรุ่นอยู่ดีนะครับนะสบายสบาย มันนะ
17เขาก็มีแล้ว15เขาก็มีแล้ว
กทมเอาเถียน
กำลังได้ตอนนี้กำลังได้350นะ
เบิ้งป่านี่
บาทเนี่ยกลับดู
เอาหอนเมฆขาวๆนะครับ สีทอใดนะครับสีทอ
เบิ่งมาไผที่แน่นท่าน
พี่หมงบล็อกให้หน่อยนะพี่หมงบอกเวลาให้หน่อยนะบ้างนี้นะ
ได้
เพราะเขาเดิมพันกันอยู่ข้างล่างนี่
ให้พี่หมงเป็นคนออกนะเพราะข้างล่างมีการเล่นโขกเข่ากันแล้ว
เอาเลยตอนนี้ได้400แล้ว
400ผ่านไป
ไปที่แน่นนั่น ไปที่แน่น
10แล้ว
400เท่าไหร่
1 2
9 ออกมา18
4 5 6 410
ผมมา417นี่มันได้418 418
418นะครับ418หนุ่มกทมเอาเถียนนะ
ผมจะออก17เขาก็จะว่ามาพูด
นี่นะครับ